ท่านนะครับเป็นวันหยุดของเราทุกคนนะครับแต่ท่านใดว่างนะครับก็มาร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับ4ประการนะครับวัตถุประสงค์แรกเพื่อให้เด็ก
ป้ายข้างบนนะ เออได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยไม่วนแล้วนะ
ครูอุดมชัยสิทธิ์เจ้าคณะตำบลในเมืองบ้านกล้วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท
ได้เราไม่ว่า
เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ มะ ทุติยัมปีมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถาจามะตติยัมปีมะยังพันเต วิสุง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
วา อะระหังสัมมาสัมพุทโธริสธัมมสารติสัทธาโต ภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุนัตตังเทตังบุเร ตังมิเทปิสังฆตัง โต ตันเต ชะสาภวตุเต
นี้เถิด ครับ
วะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโช
ติโย วิวัชชันสัพพะโรโค วินัสสุเข เท มา ยุ มา สตุมาเต ภวัตวันตเร จังวุ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรกิจจาธรรวมถึงคณะสงฆ์พระสงฆ์ทุกรูปที่มาร่วมพิธีวัดพระอารามหลวงนะครับ วัด พระบรมธาตุวรวิหารนะครับ ที่เป็น องค์ดูแลพระภิกษุสามเณรตามโครงการนะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเสร็จสิ้นในวันที่ 6 นะครับ คือวันจันทร์นะครับ จะมีพิธีลาสิกขานะครับ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วม
เอาป้าติ๋มไม่ไปเหรอ
สามเณรไม่ต้องกลัวนะครับสามเณรมาเยอะนะครับ แล้วก็เข้าแถวเดียวนะครับสามเณร แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ นะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ ได้จัดเตรียมไว้ท่านใดนะครับ มีความประสงค์นะครับ ไป นะครับ ไป รับนะครับ
ว่าเดี๋ยวไปกองรวมกันแล้วไม่ได้เหน็บไว้ก่อนเลยลูก โอ้โหพอมาตรงนี้ตอน
สวัสดี โดนนะ
ยังไงนะ
ยังไม่พออีกเหรอ เอาบอล
ท่านรองผู้ว่านะท่านมี จิตเมตตาตั้งแต่2-3 วันมาแล้ว ค่ะ น่ารักอะไรนะ